สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนทุกท่าน มื้อนี้ดอกดินมาเอาผักหวานออกจากกองทรายนะครับ ที่เพาะไว้ เอาไม้เขี่ยๆ เอา นี่นะครับ เมื่อรากเขาออกมาก็ เห็นบ่ล่ะ โอ้ยเนาะ นี่นะครับ ประมาณนี้ก็เอาลงดินได้นะครับ เอาลงหลุมที่เฮาอยากจะปลูกนะครับ ใกล้ๆ ไม้พี่เลี้ยง บ่ว่าแต่สิเป็นชะอม ต้นตะขบ ต้นมะขามเทศหวานนะครับ น้อยหน่า หมู่นี้ได้หมดนะครับ ลองเสียบๆ ซุ่มๆ ไปต้นเพกาหมู่นี้ ผมก็จะเอาเสียบไว้ทั่วทีปทั่วแดนแล้วครับ ถี่แน่ห่างแน่ ผสมผสานไป เมื่อเฮาออกมาแล้ว เฮาต้องเอาลอยน้ำไว้เด้อครับ เนี่ย แช่น้ำไว้ คันบ่แช่น้ำไว้เด้ ฮากเพิ่นจะเหี่ยว เหี่ยวละบ่สามารถที่เดินต่อได้ ปลูกยากอยู่ดอกครับสำหรับผมเด้ แต่สำหรับสวนอื่นๆ อาจจะบ่ยาก เพาะไว้ก็งอกแน่บ่งอกแน่ ฝนตกบ่ได้ยกเข้าร่มนะครับ ก็เฮ็ดให้เม็ดผักหวานนี่ชื้นเกินนะครับ ชื้นเกินก็บ่เป็นหยังนะครับ เกิดส่ำใดก็เอาไปลงดินส่ำนั้น ลงถุงดำแน่ครับ เอาไปลงดินแน่ไปนะ ได้พันธุ์มาจากน้องอยู่ทางบุรีรัมย์นะครับ เพิ่นมีต้นผักหวานป่า เพิ่นก็มีหลายต้นนะครับ เพิ่นปลูกไว้ข้างๆ บ้านของเพิ่น ต้นใหญ่ๆ หน่วยนี่เหลืองอร่ามงามตาแล้วครับ แต่ละปี เพิ่นก็แบ่งปันมาให้ จริงๆ เพิ่นก็พอกล้าขายนะครับ เพิ่นก็เอาฝากอยู่ดอก ปีใดผมลงไปบุรีรัมย์ แต่ว่ายามกลับมาก็ฟ้าว ลืมเอากล้าพันธุ์มา ปีนี้ก็เลยขอแบ่งขอปันน้องเพิ่นมาครับ เป็นเพาะเมล็ด เลยสิมาเพาะเมล็ดเอาเอง ก็มาชำไว้กับฝนก็ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ย เนี่ยเม็ดผักหวานก็งอกแน่บ่งอกแน่ก็บ่เป็นหยังนะครับ ส่วนที่เพาะลงในถุงก็เพาะแล้วล่ะครับ เนี่ย ถามว่าเกิดรากบ่ รากเพิ่นสิลงยาวลงมาเด้อครับ ยาวลงมาในถุงพี้ล่ะ มาชนถุงพี้ เพิ่นจั่งสิแตกหน่อขึ้นมา เพิ่นบ่ได้แตกหน่อก่อนแตกรากเด้นะครับ จะแทงรากลงไปสุดถุงแล้วจั่งค่อยเกิด ยอดขึ้นมา ติปินี่ล่ะนะครับ ก็ตั้งไว้จั่งซี้แหละครับ ในร่มแน่แดดแน่ แล้วหลังจากที่ฝนตกเป็น 9 มื้อ 10 มื้อติดต่อกัน บ่ตกยามเว็นก็ตกยามคืน จั่งซี้แหละครับ เฮ็ดไปหลายๆ อย่างหลายๆ แนวไว้ ปลูกไว้ไป เจ้าของสิได้กินบ่ได้กินก็บ่ได้คำนึงถึง แต่ความสุขของคนเฮ็ดก็คือได้เฮ็ดนะครับ ได้เฮ็ด ถ้ามันเกิด เฮาก็ภาคภูมิใจว่าเฮาประสบผลสำเร็จในการเฮ็ดเนาะ รากมันก็จะยาวจั่งซี้ล่ะครับ รากยาวอยู่เด้พี่น้องนะครับ 2 เซน 3 เซนพุ้นละ <coughs> นี่ผมก็จะเอาไปลงหลุมนะครับ ก่อนสิเอาไปลงหลุมก็เอาแช่น้ำไว้ก่อน เดี๋ยวรากเพิ่นแห้งนะครับ กว่าสิไปขุดหลุมแล้วก็เสียบลง เฮาก็มีเหล็กแหลมๆ หรือไม้แหลมๆ นะครับ แทงลงไป ให้มันเป็นรูลงลึกๆ 20-30 เซน หรือว่าฟุตหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เอารากเพิ่นเนี่ยจุ่มลงในรู แล้วก็บีบดินนะครับ บีบดินหนีบตรงรากเพิ่นนี่ไว้ครับ เอาใบไม้ใบไผ่ฟางเนี่ยปกบางๆ ไว้ครับ มีสแลนก็เอาสแลนไปเฮ็ดเป็นรูปสามเหลี่ยมบังแสงไว้ มีตะกร้าก็เอาตะกร้านะครับ ถ้าบ่มีตะกร้า บ่ทันมีหยังอยู่ก็เอาไม้สักไว้แน่ล่ะ เดี๋ยวย่างเหยียบ <laughs> สำหรับคนมีป่าก็สิง่ายนะครับ ป่าไม้ธรรมชาติผักหวานเพิ่นจะมัก แต่ว่าดอกดินนี่จะใช้ไม้พี่เลี้ยงก็จะเป็นชะอมครับ บักขามแป บ้านเฮาก็เป็นคนชอบพืชผักเนาะ โดยเฉพาะผมนี่ชอบพืชผัก ปลูกกินเองนี่แฮ่งจะพอใจนะครับ เฮาพอใจที่จะปลูกกินเอง ครัวหลังบ้านเฮานี่ก็ครับ สามารถที่จะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปละนะครับ ตามอัตภาพ ตามความพอใจ ส่วนเม็ดที่บ่เกิดนี่ บ่เกิดรากนี่ก็กำลังปิ่มๆ กำลังเม็ดแตกพะยะอยู่นี่ก็จะเพาะลงใหม่ในทรายนี่แหละครับ ก็จะหาแนวมาปิด จะเอาไว้ในร่ม มีแสงรำไรนะครับ ให้เขาเกิด ต้นใดบ่เกิดก็บ่เป็นหยังนะครับ ถ้าเกิดหมดนี่ เกิดหมดซุต้น หรือว่าเกิดหมดซุเม็ดนะครับ หมดนี่ได้จัก 10 ถุง หรือว่ามากกว่านั้น ก็บ่ได้ปลูกเองทั้งหมดทั้งมวลดอกครับ ก็มีพี่ๆ น้องๆ เพิ่นอยากได้ เพิ่นอยากได้ เฮาก็เพาะไป เพิ่นมาขอแบ่งขอปัน เฮาก็ปันเพิ่นไปล่ะครับ เป็น บ่เกิดเฮาก็ปลูกใหม่ ปีรุ่นเฮาก็ปลูกใหม่ไปเรื่อย ถาดเพาะนี่ก็แฉะโพดนะครับ เจาะรูอยู่ด้านล่างอยู่เด้ครับ แต่ว่าหังฝนตกทุกมื้อทุกมื้อหลายมันก็แฉะนะครับ แฉะผักหวาน เม็ดผักหวานก็บ่เกิด บ่แทงราก อยู่ในถุงก็เช่นกัน ถ้าฝนตกดุ ทรายนี่เพิ่นก็จะแน่นนะครับ ทรายแน่นเพิ่นก็บ่สามารถที่จะแทงรากได้ เฮาก็มาเรียงใหม่ล่ะครับ เนี่ย จั่งซี้ ล้างออก โคเล่โคเล่ออกจักหน่อยนะครับ เนี่ย แตกพะเยอพะยาอยู่ แต่ยังบ่ทันปลงฮาก เคิ่งต่อเคิ่งพุ้นล่ะ บ่แม่นสิเกือบ 100 เมตรพุ้นติ เอา ก็บ่เป็นหยังเนาะ เฮาก็เอาเรียงเลยนะครับ แนวนอนนี่ละนะครับ ประมาณนี้ จั่งซี้ล่ะครับ แล้วก็เอาทรายโรย ก็ชื้นอยู่แล้ว เฮาก็บ่ต้องไปรดน้ำนะครับ เฮาบ่ต้องไปรดน้ำ เพียงแต่เอาผ้ามาคลุมนะครับ ผ้าที่เป็นผ้าฝ้ายหรือว่าผ้าขนหนูเก่าๆก็ได้นะครับ เอามาคลุมไว้ เพิ่นก็จะแตกรากเอง เนี่ยนะครับ ใส่ส่ำนี้แหละครับ เฮาก็ยกไปไว้หม่องใดหม่องหนึ่งตามที่เฮาต้องการ เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนนี้ก็จะเอาไปลงหลุมนะครับ ดอกดินจะเอาไปลงหลุมเลย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ ที่สนับสนุนด้วยดีตลอดมา พ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับผม